ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ของจริงมาแล้วนายทหารผู้กรำศึก นักรบผู้ยึดดินแดนเขมรปี ห้าสี่ บุกทัพภาคที่สอง สอนยุทธวิธีแผนสุดเฉียบโดยไม่ใช้กำลังทหาร จากสถานการณ์ภัยคุกคามตามแนวชายแดนค่ะ การลุกล้ำอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะกัมพูชาค่ะทำให้กองทัพไทยต้องมีการฝึกซ้อมและเตรียมการด้านกำลังพล อาวุธรับมือในกรณีพิพาทดังกล่าวอย่างถึงที่สุด ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวค่ะในการเตรียมความพร้อมจากกองทัพไทยในการเปิดเผยจาก Facebook ของกองทัพภาคที่สอง ซึ่งได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า บูรณาการซีลพื้นที่ชายแดน ป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติและยาเสพติดเพื่อความมั่นคงของชาติและประชาชนวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ค่ายพระยอด เมืองขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด และในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการทางทหาร ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน พร้อมคณะรวมถึงยังเป็นประธานค่ะ ในการประชุมขับเคลื่อนมาตรการป้องกัน และแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน โดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง และพลตรีฉัตรชัย มีชั้นช่วง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สองหนึ่งศูนย์ ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ โดยให้การต้อนรับและเข้าร่วมการประชุม ซึ่งมีวาระสำคัญในการหารือได้แก่การติดตามสถานการณ์ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน ประกอบด้วยปัญหายาเสพติด อาชญากรรมทางเทคโนโลยี และสารสนเทศ หรือสแกมเมอร์ และแก้ไขปัญหาด้านการค้ามนุษย์ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรายงานสถานการณ์ และบูรณาการความร่วมมือเพื่อซีลพื้นที่ชายแดน ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิด และอาชญากรรมข้ามชาติโดยมีการปฏิบัติที่สำคัญ การปฏิบัติของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการควบคุมและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่แนวชายแดน พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีการเน้นย้ำว่าการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกองทัพตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องล้วนเป็นกลไกสำคัญในการปกป้องทุกตารางนิ้วของประเทศไทยให้ปลอดภัยจากอาชญากรรมข้ามชาติและภัยคุกคามต่างๆเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รัฐบาลมุ่งมั่นในการสร้างพื้นที่ชายแดนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย โดยทุกหน่วยต้องร่วมมือกันซีลพื้นที่ชายแดนให้แน่นหนา ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมอย่างจริงจัง เพื่อความสงบสุขและมั่นคงของประชาชนคนไทยทุกคน ล่าสุดข่าววันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของกองทัพภาคที่สอง ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ ความคืบหน้าในการป้องกันอธิปไตยชายแดนไทยว่ากองบัญชาการช่วยรบที่สอง ฝึกยุทธวิธีโดยไม่ใช้กำลังทหาร เตรียมความพร้อมรบส่งกำลังบำรุง รับรองแผนการใช้กองกำลังของกองทัพภาคที่สอง โดยเน้นการปฏิบัติของส่วนแยก และให้กำลังพลได้ฝึกจริง ปฏิบัติจริง สามารถนำไปใช้งานได้จริง โดยมีพลตรีณัฐศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง นำคณะตรวจเยี่ยมการฝึก พร้อมกับมีการแบ่งปันประสบการณ์จริงจากสถานการณ์ความขัดแย้ง เรื่องของเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เน้นย้ำบทเรียนด้านการส่งกำลังบำรุง เพื่อปรับใช้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเพิ่มประสิทธิภาพในการสนับสนุนการรบ อย่างไรก็ตามทีมข่าว The Critics ค่ะตรวจสอบก็พบว่าพลตรีณัฐเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก อีกทั้งค่ะยังพบว่าเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีณัฐศรีอินทร์ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ได้ประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการก่อสร้างด่านศุลกากรช่องจอมแห่งใหม่ โดยมีพันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ร่วมพบปะหารือ เป็นการสนับสนุนพันธกิจการเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน ตลอดจนความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยวในพื้นที่ชายแดน ทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะทีมข่าว The Critic ยังพบข้อมูลสำคัญอีกว่าพลตรีณัฐศรีอินทร์ยังได้ชื่อว่าเป็นนายทหารผู้กรำศึกเขมร เป็นผู้ที่ยึดดินแดนจากเขมร ก่อนที่จะได้รับประกาศเกียรติยศจากดาวจากภารกิจดังกล่าว
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ